วันนี้ณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง และขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย มูลนิธิโครงการหลวง ครั้งที่ 2/2568 มีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การพิจารณาแนวทาง การจัดการด้านเมล็ดพันธุ์พืชผัก และสมุนไพร เพื่อส่งเสริมการเพาะปลูกพืชผักและสมุนไพร แก่เกษตรกรในพื้นที่ดำเนินการของโครงการหลวงทั้ง 39 แห่ง ในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน พะเยา และตาก กว่า 200 ชนิด ซึ่งเป็นพืชสำคัญที่โครงการหลวงดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ข้อกำหนดสากลทั้งมาตรฐาน GAP Global GAP และเกษตรอินทรีย์ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรชาวไทยภูเขาเป็นอย่างดี โดยในปีงบประมาณ 2567 เกษตรกรจำนวน 5,087 ราย ทำการเกษตรบนพื้นที่ 8,642 ไร่ สร้างรายได้กว่า 400 ล้านบาท โดยในปีงบประมาณ 2568 คาดว่าจะมีผลผลิตผักและสมุนไพรออกจำหน่ายมากกว่า 15,900 ตัน และวางเป้าหมายรายได้ของเกษตรกรรวมไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาท ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยม ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ปูนหลวง ตำบลแม่แวน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2521 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปัจจุบันพื้นที่ปฏิบัติงานครอบคลุมเขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย รวม 5 หมู่บ้าน 7 กลุ่มบ้าน มีชาวไทยภูเขาชนเผ่าต่างๆ ประกอบด้วย ลาหู ลีซู อาข่า และจีนยูนาน รวม 984 ครัวเรือน ผลผลิตที่เป็นรายได้หลักคือกาแฟ ต้นหอมญี่ปุ่น ป๋วยเล้ง บรอกโคลี กะหล่ำปลี บ๊วย และพลับ ทำให้เกษตรกร90%มีรายได้สูงกว่าเส้นความยากจน นอกจากนี้ยังร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารดำเนินกิจกรรมลดการใช้สารเคมีเฝ้าระวังการปนเปื้อนมลพิษในสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ปี 2567 จุดความร้อนที่พบในพื้นที่ลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 52.5 จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ไปเยี่ยมราษฎรบ้านห้วยทรายขาว ตำบลบ้านโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตรับผิดชอบของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ปูนหลวง และได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมา โดยมูลนิธิโครงการหลวงได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายและกลับมาเป็นปกติแล้ว